น้องจูน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะน้องจูนเองเนี่ยจริงๆแล้วเดิมทีไม่ใช่เป็น เด็กผู้หญิงธรรมดาอย่างนี้นะฮะเธอจะมีอาการพิเศษติดตัวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็น SLE ทราบเมื่อไหร่ยังไง
วันที่7 เมษาค่ะ มันมีตุ่ม
7 เมษาเมื่อไหร่ลูก
ปี52ค่ะ
ปี5 52 53อ่าฮะเป็นยังไงฮะ
ก็เริ่มแรกเป็นแผลในปาก แล้วก็มีตุ่มขึ้นที่ขาค่ะ
อืม
แล้วแม่เลยพาไปโรงพยาบาล
ครับ
หมอก็คิดว่าเป็นลมพิษก็เลยให้กลับบ้านค่ะ
อืม
แล้วพอกลับบ้านมาผื่นขึ้นเต็มตัวเลยเลยไปหาอีกเขาให้แอดมิดอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ให้กินยาสเตียรอยด์ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
คือหมอที่โรงพยาบาลให้ทานสเตียรอยด์อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
ก็ผื่นมันเท่าเดิมอะค่ะ
อืม
แล้วก็เลยส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง เขาตรวจความดันของตาค่ะ
ครับ
แล้วก็ มีไข้ แล้วก็ตรวจปัสสาวะ
อืม
แล้ววันต่อมาพอกลับมาแม่ก็ให้กิน BIM อะค่ะ
ครับ
แล้วพอหมอนัดอีกทีหนึ่งให้ไปเจาะเลือดแล้วผลมันก็เป็น negative อะค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะมารับประทาน BIM เนี่ยก็คือไปหาหมอหมอให้สเตียรอยด์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เช็คตรวจค่าเลือดต่างๆหมอคนไหนที่โรงพยาบาลไหนระบุว่าเป็น
ค่ะ โรงพยาบาลเด็กค่ะ
โรงพยาบาลเด็กระบุว่าเป็นโรค
SLE ค่ะ
SLE
โรงพยาบาล นวมินทร์ก่อนค่ะ
ครับ
แพทย์หญิงอมร ก็แอดมิดแล้วก็เจาะเลือดเจาะอะไรวันแรกยังไม่รู้
อืม ครับ
ค่ะวันแรกไม่รู้เจาะหลายตัวมาก พอวันที่สองเนี่ย หมอก็เรียกแม่ไปคุยว่า ลูกเป็นอย่างนี้แม่ก็น้ำตาร่วงเลยเพราะกลัว
อ่า
โรคพุ่มพวงอ่ะใครไม่กลัวมั่งตายไปแล้ว ร้องไห้เลย
พอรู้ปุ๊บเขาคุณหมอบอกเลยเป็นโรค SLE
ใช่ค่ะใบรับรองแพทย์ก็ออกมาแล้วเสร็จว่า ส่งไป ให้หมอเชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลเด็กโดยเฉพาะเพราะว่าเขาอายุ15
ครับ อืม
ตอนเป็นนะคะ ก็ส่งไปโรงพยาบาลเด็ก
ครับ
ซึ่งเชี่ยวชาญทางส่งไปด้านนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
ไปก็พร้อมกับใบส่งตัว
ครับ
ใบรับรองแพทย์ ไปถึงที่นั่นเนี่ย เขาก็เจาะเลือด ตรวจปัสสาวะวัดความดันตาอะไร
อืม
ก็ ระบุมาอีกเพราะว่าเราจะต้องเอาใบนี้เนี่ย ไปลาโรงเรียนหยุดยาว
คือสองแห่งเนี่ยระบุตรงกัน
ค่ะ SLE
ว่าเป็น SLE อาจารย์ครับโรค SLE ก็คือโรคแพ้ภูมิ
ค่ะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ
มีสาเหตุไหมครับ
สาเหตุนี้ยังไม่ทราบแน่นอนแต่ว่าเป็นกรรมพันธุ์ได้นะคะ
อืม
อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ได้แต่ว่าสาเหตุอย่างอื่นเนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
บางทีก็ยาบางอย่างก็ทำให้เกิดได้เหมือนกัน
อืม เพราะนี่ไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิด
ค่ะ
เพิ่งมาเป็น
ค่ะก็คือว่ากรรมพันธุ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตั้งแต่เกิดนะคะมันจะมาโผล่เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะคือพร้อมที่จะเป็นได้เลยนะฮะแต่อย่างนี้ก็คือเป็นเมื่อตอนเป็นสาวละว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างพุ่มพวงก็มาเป็นตอนอายุ30กว่านะ
สาว
อืม รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเหรอฮะ
จริงจริงๆโรคนี้เราไม่ถือว่าเป็นโรคอันตรายมากถ้าสมมุติว่าอยู่ในความดูแลของหมอแล้วก็ใช้ยาควบคุมอาการ
ครับ
คือ SLE เนี่ยเป็นโรคที่ไม่หายนะคะ
อืม
รักษาไม่หายแต่ว่าเราควบคุมอาการให้มีชีวิตอยู่เหมือนคนปกติได้
ครับ
โดยใช้ยาหรืออาหารเสริมบางอย่าง
อืม
นะคะ
อย่างของน้องจูนเองนี่ก็ไม่หาย
แต่ว่าครั้งหลังนะคะอาจารย์ที่ไปเจาะเลือดเนี่ย ผลเป็นเนกาทีฟค่ะ
ผลเป็นเนกาทีฟไม่ได้หมายความว่าหายนะคะถ้าลองหยุดยาหรือหยุดอะไรไป
อืม อืม
มันก็จะคืนมาได้เหมือนกัน
อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนไปถึงสุดท้ายว่าตกลงดีขึ้นหรือไม่พอโรงพยาบาลฟันธงมาแล้วว่าเป็น
แต่
SLE คุณหมอให้ทานยาอะไรหรือดูแลร่างกายไงฮะ
ก็ตอนแรกทานยาสเตียรอยด์นะคะตอนนี้ว่าพอมาโรงพยาบาลเด็กเนี่ยอาจารย์หมอใหญ่
ครับ
บอกว่าคือให้หยุดยาเพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยรับมาเยอะแล้ว
อืม
ก็ให้หยุดยาแล้วก็คอยดูแลอาการหลีกเลี่ยง สิ่งที่จะไปกระตุ้นแสงแดดอาหารหมักดองอาหารครึ่งสุกครึ่งดิบ
อ่าอ่า
ให้หลีกเลี่ยงหมดไปไหนเนี่ยก็จะต้องใส่เสื้อแขนยาวมี
ปิดไว้ตลอดเลย
ร่มกัน
อืม
ค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องอาหาร ก็เลย คือแม่ห่วงมาก ก็เลย หาอาหารเสริมอะไรก็ได้เพราะหมอบอกว่ามันโรคนี้มันจะอยู่ที่เราดูแลเรื่องอาหารการกินหลีกเลี่ยงไอ้สิ่งที่จะไปกระตุ้น
อืมอืม ครับ
ก็เลยใช้
ก็เลยมาศึกษาเรื่องของ BIM
ใช่ค่ะ
ให้รับประทาน
ค่ะ
หนูทานยังไงคะตอนแรก
ก็ตอนแรกเช้า2 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน2 เม็ดค่ะ
อ่าฮะ จากอาการผื่นตรงนี้เนี่ย สีอะไรฮะสี
สีเขียวค่ะ
ทานสีเขียวจากอาการผื่นตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผื่นเหล่านี้ยังอยู่ไหม
ก็อยู่อะค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
ตุ่มแผลในปากก็ยังอยู่
คือมันลดบ้างแล้วค่ะ
คือลดไปบ้างแล้วเสร็จแล้วก็ลองทาน BIM ด้วยควบคู่กับยาที่คุณหมอให้ด้วยหรือว่าหยุดยาคุณหมอ
หมอไม่ได้ให้ยาค่ะ
ยานี่หยุด
หยุดยาเลย
ยาหมอนี่ค่ะยาหมอเนี่ยอาจารย์หมอใหญ่เนี่ย
อ๋อให้หยุดเลย
ให้หยุดตัวสเตียรอยด์แล้วก็ดูคือ ให้เราศึกษาเรื่องอาหารดูแลเรื่องอาหาร
อ๋อก็คือไปควบคุมอาหารว่าไม่ให้ไปทานอาหารที่มันเป็นตัวกระตุ้นพวกของหมักดอง
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็แสงแดด
พวกโดนแสงแดดอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะอ่าฮะเสร็จแล้วก็มาทาน BIM เช้าสองก่อนนอนสอง
ค่ะ
อยู่นานแค่ไหนฮะ
ก็ ตั้งแต่ปี53อะค่ะ
อืม
แล้วก็มาถึงต้นปีเนี้ยค่ะก่อนน้ำท่วม
ต้นปี54นี่ 55 แล้วนะ
ตอนน้ำท่วมอะค่ะ
น้ำท่วมเลยค่ะ
น้ำท่วมนี่54
ค่ะ 54
สักประมาณตุลา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ลด
ลดเหลือวันละ2 เม็ด
เหลือ เช้า1แคปก่อนนอน1แคปเพราะว่า
อืม
น้ำท่วมออกมาไม่ได้ของในสต็อกก็จะหมดคือปกติเนี่ยจะมี BIM เขียวเนี่ยนะคะ
ครับ
อยู่ที่บ้านเนี่ยประมาณ 10กระปุก
อืม ประจำบ้านไว้เลย
ประจำบ้านเพราะว่าตัวเองก็กินลูกสาวก็กิน
อืม
แล้วก็สีฟ้า4กระปุก
นี่ของคุณยาย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
คือน้ำท่วมแล้วเรากลัวว่าจะออกไปไม่ได้แล้วหมดแม่คือตัวเราก็ต้องกินลูกก็ต้องกิน
ครับ
ก็ลดปริมาณลงหน่อยแต่ไม่ได้หยุด
อืม
ค่ะ
แล้วแผลหรือว่าอาการต่างๆเหล่านี้มันเห็นผลเมื่อไหร่
ไม่โดนแดดอะค่ะมันจะขึ้นผื่นแดงๆเลย
คือถ้าโดนแดดก็จะขึ้นผื่น
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยทานถ้าโดนแดดตอนนี้เป็นไงไหมฮะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ไม่เป็นแล้วแผลตุ่มในปากก็
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ค่ะ
ลองได้ลองไปรับประทานอาหารของที่มันเป็นสิ่งกระตุ้น
ลองหมดแล้วค่ะ
ลองอะไรบ้าง
ก็พวกมะม่วงดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะขึ้นไหมฮะ
แล้วก็ ไม่ขึ้นค่ะปกติ
ไม่ขึ้นเลย จากเท่าที่ฟังอาจารย์คิดว่า อาการจะดีขึ้นไหมฮะ
คือตอนนี้น้อง BIM อยู่ใช่ไหมคะก็ BIM เนี่ยมันไปปรับระดับภูมิคุ้มกันให้อยู่ปกติ นะมันก็จะคุมเอาไว้อย่างเงี้ยอย่างที่บอกไงว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่โรคที่ว่าร้ายแรง
ครับ
ถ้ามันไม่ไปถึงอวัยวะนะอย่างของน้องนี่มันออกทางผิวหนังใช่ไหมฮะอย่างพุ่มพวงนี่มันไปที่ไต
อืม อืม
คือ SLE เนี่ยมันแล้วแต่ว่ามันจะไปที่ไหนไปที่ปอดก็ได้ไปที่ประสาทก็ได้ไปที่ระบบเลือดก็ได้
อ๋อ ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะฮะว่ามันจะไปที่ไหนอย่างของน้องออกทางผิวหนัง
อืม
นะฮะ
ก็ยังถือว่าบางเบาหน่อยเออ
ก็อันนี้ถือว่าบางเบา คือเป็นระดับที่ไม่รุนแรงนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะคุมได้ง่ายนะฮะ
อืมก็คือก็ยังไงก็ต้องควบคุมต่อไปนะครับไม่ว่าจะเรื่องของอาหารไม่ควรรับประทานสิ่งที่มันไปกระตุ้น
ผม
แล้วก็แสงแดดนะครับอาจจะโดนได้แต่ว่าไม่มากใช่ไหมอาจารย์ครับ
คือจริงๆไม่ควรท้าทายอย่างที่อาจารย์พิเชษว่านะคะออกแดดก็น่าจะมีหมวกหรือกางร่มอะไรอย่างเงี้ยดีไว้ดีกว่าการไว้ดีกว่านะคะ
เออ อ่า ฮะ อ่าฮะ
ผมเองผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเป็น SLE ไม่ใช่ตัวผมนะ ไม่ค่อยจะแน่ใจ
อาการของน้องเขาใช่ไหมฮะ
ครับ อาจจะเป็น atopic dermatitis อาจจะเป็นอาการผื่นคันทางผิวหนังนะฮะซึ่งเกิดขึ้นตรงนั้นมากกว่า
อ๋อ อืม
และโดยเฉพาะยิ่งยิ่งถ้าเป็น SLE แคปซูลสีเขียว ไม่ถูกต้อง นะฮะต้องเป็นแคปซูลสีชมพูนะครับ
อืม
สีเขียวนี่มันไม่น่าที่จะช่วยยกเว้นว่า ทานอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นน้ำมังคุด
อ๋อใช่ค่ะ
อ่ะโอเค ถ่ายเป๊ะเลย ก็มันก็คงจะช่วยกันจับได้สาเหตุก็เป็นเพราะว่าน้ำมังคุดเนี่ยมันจะไปเพิ่ม Treg
ครับ
Treg เนี่ย T regulator เนี่ยแล้วมันจะไปกด TH2 ซึ่งมันสูงไปนะฮะ
อืม อืม
อาการมันก็จะดีขึ้น
ครับ
อาการถ้าเป็น SLE นะ
ครับ
หรืออาการแพ้ทั้งหลายแหล่มันก็จะดีขึ้น
อืม
ขณะเดียวกันมันก็กด TH1 ด้วยนะคือมันไปลด TNF alpha นะครับอาการทั้งหลายแหล่มันก็จะดีขึ้นด้วย
ครับ
นะ
อืม
ส่วนแคปซูลเนี่ย มันดูเหมือนว่ามันจะไปเพิ่ม TNF alpha นะ
ครับ
มันสวนทางกันเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่ายังใช้อยู่ก็ถ้าหากว่ามันเป็น SLE จริงๆเนี่ยควรจะกลับไปเปลี่ยนเป็น
สูตรสีชมพู นะครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ